พุทธเกศาธาตุ ปฏิทิตา อะหัง สัพพะโส เล
ลักษณ์รองเจ้าคณะจังหวัดแพร่เจ้าอาวาสวัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวง ขอกราบนิมนต์ท่านด้านบนเวทีนะครับพร้อมกันนี้นะครับขอกราบเรียนเชิญท่านชุติเดชมีจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ ท่านกรวรรณ สุมมาศวัฒนธรรมจังหวัดแพร่ท่านเสรีทรงศักดิ์รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ท่านอนันต์สีแดงผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานแพร่ขอกราบนมัสการและเชิญทุกท่านขึ้นบนเวทีขอกราบนิมนต์และเรียนเชิญครับ ซึ่งตอนนี้นะครับท่านก็ได้มอบของที่ระลึกนะฮะในวันแถลงข่าวในทุกๆปีเราจะมีของที่ระลึกนะฮะซึ่งถือว่าหลายๆท่านก็น่าจะมีโอกาสที่จะได้แพร่เจ้าอาวาสวัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวงท่านชุติเดชมีจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ท่านกรวรรณ สุมมาศวัฒนธรรมจังหวัดแพร่ท่านเสรีทรงศักดิ์รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่และท่านอนันต์สีแดงผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานแพร่นะครับที่ทั้งห้าท่านจะมาได้มาพูดถึงรายละเอียดต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการจัดงานนะครับสำหรับผู้ที่ จะได้มาพูดในวันนี้นะครับสำหรับผมในวันนี้ครับรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการโดยการแถลงข่าวในวันนี้นะครับจะเป็นในลักษณะถามตอบซึ่งกระผมจะเป็นผู้ให้ประเด็นคำถามในการแถลงข่าวสำหรับผู้แถลงบนเวทีและก็ในช่วงท้ายจะเปิดให้เปิดโอกาสให้สื่อมวลชนนะครับได้สอบถามพอสังเกตนะเชิญท่านชุติเดชมีจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ได้กล่าวเปิดงานแถลงข่าวและงานประเพณีไหว้พระธาตุช่อแฮพระอารามหลวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรียนเชิญท่านได้เลยนะครับ
กราบนมัสการท่านนะครับเจ้าวาดวัดพระธาตุช่อแฮ สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนนะครับและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักอย่างสูง วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่จะรวมพล คนเพื่อการประชาสัมพันธ์ในเรื่องกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของจังหวัดแพร่ นะครับ งานประเพณีไหว้พระธาตุติดคำเมืองนะเมืองแพร่แห่ตุงหลวงแต่ว่าเมืองแพร่แห่ตุงหลวง นะครับต้อง ต้องทราบก่อนว่าเมืองแพร่ในอดีตที่ผ่านมา เราเป็นเมืองเก่าเมืองแก่ของย่าน นะครับของย่านเมืองไม่ว่าเมืองน่านเชียงใหม่ลำพูนลำปางเนี่ยจังหวัดแพร่มีประวัตินะครับ มาได้รู้จักเมืองแพร่ นะครับมากกว่าคำว่าเมืองแป้แห่ระเบิดในอดีตที่ผ่านมานะครับสิ่งนี้แหละนะครับเป็นจุดเริ่มต้นโดยเฉพาะองค์พระธาตุช่อแฮ เป็นจุดศูนย์รวมของ ผมเชื่อว่าพุทธศาสนิกชนคนไทยนะครับ เพราะฉะนั้นการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ ทางภาครัฐเองนะครับทางจังหวัด
พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระโกศัยเจติยาลักษณ์รองเจ้าคณะจังหวัดแพร่เจ้าอาวาสวัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวงได้กล่าวถึงความเป็นมาของประเพณีการกราบไหว้พระธาตุช่อแฮหรือว่ารายละเอียดอื่นๆที่อยากจะให้พวกเราได้รับทราบขอกราบนิมนต์ครับ
และเรื่องประวัติศาสตร์ด้วย ในแง่ของคติความเชื่อก็เช่นเดียวกันไม่น้อยไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันนั่นก็คือเป็นพระธาตุหนึ่งในสิบสองราศีนั่นก็คือปีเสือปีขานหลายท่านบอกว่าปีหกห้าปีเสือปีขานจัดงานรวมพลคนปีขานตลอดทั้งปีหกห้าหลายท่านอาจจะคิดว่าหมดไปแล้วปีขาน
กราบนมัสการพระเดชพระคุณพระโกศัยเจติยรักษ์รองเจ้าคณะจังหวัดแพร่เจ้าอาวาสวัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวงเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดแพร่ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ตลอดจนท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนนะคะสำนักงานวัฒนธรรมนะคะก็ได้รับมอบหมายจากจังหวัดแพร่นะคะในการ จัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะก็พัฒนาการตลาดอย่างยั่งยืนนะคะโดยกิจกรรมที่เราจัดในครั้งนี้นะคะเป็นกิจกรรม ส่งเสริมการท่องเที่ยววิถีแพร่นะคะพระธาตุช่อแฮเมืองแพร่แห่ตุงหลวงนะคะซึ่งเราได้รับงบประมาณจากงบพัฒนาจังหวัดนะคะซึ่งปีนี้ถือว่าเรามีการยกระดับงานขึ้นนะคะในแต่ละปีเราก็จะมีกิจกรรมนะคะที่เพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมานะคะปีนี้ก็เช่นกันนะคะปีนี้เราจะมีไฮไลท์ในเรื่องของขบวนอย่างที่พระเดชพระคุณได้นำเรียนแล้วนะคะว่าเรามีขบวนแห่ ไม่ว่าจะเป็นขบวนแห่เครื่องสักการะแบบโบราณล้านนานะคะแล้วก็มีขบวนช้างนะคะตลอดจนมีขบวนเครื่องสมัยขุนเลาะไอ้ก้อมนะคะจนมาถึงสมัยของท่านเจ้าคุณพระโกศัยเจติยารักษ์นะคะอันนี้ก็จะร้อยเรียงผ่านในขบวนให้ทุกท่านได้ชมนะคะ นอกจากในเรื่องของขบวนแล้วนะคะไฮไลท์ที่สำคัญนั่นก็คือตามชื่องานนะคะเมืองแพร่แห่ตุงหลวงนะคะในแต่ละปีเราก็จะมีไฮไลท์ที่สำคัญนั่นก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับตุงนะคะอย่างปีที่ผ่านมานะคะเป็นปีแห่งมหามงคล
บรรยากาศหนึ่งนะครับในเรื่องของการที่จังหวัดแพร่นะครับได้มีการสื่อสารเรื่องการจัดกิจกรรมสำคัญนะครับของจังหวัดแพร่ จริงๆแล้วนะครับก็ในส่วนของการท่องเที่ยวไทยอยากนำเรียนอย่างนี้ว่า ในในแง่ของการสื่อนะครับถ้าเราดูบริบทแล้วเนี่ยก็จะมีอยู่ที่เดียวนะครับที่เรามีประเพณี ถวายตุงแห่ตุงและเป็นตุงหลวงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งเดียวในประเทศไทย นะครับททเองเราพยายามจะ สื่อสารภาพลักษณ์นะครับแล้วก็บทหมายให้เป็นกิจกรรมระดับประเทศนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าในดินแดนล้านนาหรือในประเทศไทยเนี่ยถ้าจะมีประเพณีที่สำคัญแล้วก็โฟกัสไปที่เรื่องของการถวายตุงเนี่ยก็มีเรื่องราวของจังหวัดแพร่เนี่ยต่อไปในอนาคตถ้าจะจัดกิจกรรมประเพณีไหว้พระธาตุช่องแฮแห่ตุงหลวงเพราะนั้น กิจกรรมเหล่านี้ที่อยู่ในปฏิทินการท่องเที่ยวประเทศไทย นะครับก็พอถึงเทศกาลถวายตุงเนี่ยทุกคนก็ต้องมาถวายตุงที่เมืองแพร่นะครับอันนี้ก็คือเป็นการสื่อสารภาพลักษณ์ประเด็นที่สองนะครับก็อยากจะนะครับไปยังนักท่องเที่ยวทั่วประเทศนะครับโดยเฉพาะส่วนกลางนะครับเราก็ได้มีพี่ๆสื่อมวลชนนะครับทั้งในพื้นถิ่นและก็ในภูมิภาครวมไปถึงที่ส่วนกลางกรุงเทพมหานครในการที่จะสื่อสารกิจกรรมประเพณีต่างๆนะครับให้อยู่ในปฏิทินข่าวของนักเที่ยวด้วยรวมไปถึงแผนงานโครงการที่ทท.สำนักงานใหญ่ก็จะมีเทศกาลประเพณีไหว้พระธาตุทางเหนือนะครับอันนี้ก็จะมีปฏิทินที่เราสื่อสาร
แพร่ ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดแพร่ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ ท่านแขกผู้มีเกียรตินะฮะที่เคารพทุกท่าน และพี่น้องสื่อมวลชนทุกแขนงบริหารส่วนจังหวัดแพร่ ภายใต้การนำของท่านนายกอนุวัฒน์วงศ์วาน ซึ่งทีมบริหารชุดนี้ เราก็ได้มีมติว่า เราจะสนับสนุน งานไหว้สาองค์พระธาตุช่อแฮ แห่ตุงหลวงนะครับให้ยิ่งใหญ่ ทุกปีเสมอมา ปีก็ได้สนับสนุนขบวนหลักนะฮะซึ่งในขบวนหลักเนี่ย เราก็ได้ประสานงานติดต่อไปยังศูนย์โคชบาล ก็คือช้างขององค์การบริหาร องค์การอุตสาหกรรม ป่าไม้ ที่ห้างฉัตรลำปาง ซึ่งเป็นช้าง ที่
นิดเดียวนะครับ ผมขอความร่วมมือส่วนราชการนะครับส่วนราชการทุกส่วนเนี่ยช่วยกันรณรงค์ประดับตุงในสำนักงาน นะครับตุงด้านหลังเนี่ยหาซื้อได้จากบริษัทประชารักษ์รักสามัคคีเท่าที่ทราบราคาปลีกเก้าสิบบาท นะครับผมว่ารณรงค์เพราะจริงๆแล้วเราหารือกับทางสภาวัฒนธรรมจังหวัดแพร่มาได้พอสมควรวันนี้เป็นโอกาสที่ดีตุงด้านหลังถ้าเรารณรงค์ในตัวเมืองนะมีการประดับตุงเนี่ย ตอนนี้เมืองเมืองแพร่แห่ตุงหลวงอยู่แล้วนะครับที่วัดแล้วนะครับลงไปในตัวเมืองก็จะได้เห็นตุงอันนี้ขอประชาสัมพันธ์และขอความร่วมมือบางท่านอาจจะบอกว่าจะซื้ออะไรได้ที่ไหนเดี๋ยวติดต่อบริษัทประชารักษ์รักสามัคคี ผ่านสำนักงานพัฒนาชุมชนก็ได้นะครับตรงด้านหลังนี้เก้าสิบบาทถ้าช่วยกันรณรงค์ถือว่านะครับก็มีประวัติว่าตุงหลวงนี่คือถ้าผู้วายชนนะเกาะตุง ก็วายชนไปแล้วเกาะตุงก็จะขึ้นสู่สวงสวรรค์เพราะนั้นสั่งสมบุญกุศลไว้แต่วันนี้นะครับก็จะได้มีความสุขความเจริญต่อไปขอบคุณมากครับ
ขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดที่ได้มาพูดคุยถึงเรื่องราวแล้วก็ประเด็นต่างๆที่สำคัญรับรองว่าเป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ตระการตาอย่างแน่นอนในวันที่ ยี่สิบแปด เรื่อยไปจนถึงวันที่ หก มีนาคมนะครับ ในช่วงนี้นะครับผมเชิญท่านตรงด้านหน้าเลยครับ เดี๋ยวเราจะได้ให้ท่านกรวรรณ เดินไปตามโต๊ะประจำที่ของแต่ละท่านนะครับด้านในจะเป็นพวงมาลัยไม้ไผ่สานนะครับที่สวยงามเหลือเกินเรียนเชิญท่านผู้ว่าได้นั่งพักผ่อนสักครู่หนึ่งนะครับลำดับต่อไปนะครับมอบให้กับท่านเสรีทรงศักดิ์รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่เรียนเชิญท่านตรงด้านหน้าได้เลยครับ
เอองานแพร่เนาะ ไม่ไพศาล
ลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญมอบให้กับท่านอนันต์สีแดงผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานแพร่เรียนเชิญท่านเสรีได้นั่งพักผ่อนได้เลยนะครับ เรียนเชิญทุกท่านยังอยู่ด้านบนเวทีนะครับเดี๋ยวผมจะได้เรียนเชิญนะครับท่านได้บันทึก
สื่อมวลชนทุกสำนักนะครับ งานประเพณีไหว้พระธาตุจ้อแฮ เมืองแป้แห่ตุงหลวงในครั้งนี้ซึ่งจะจัดระหว่างวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์ถึงวันที่หกมีนาคมนี้นะครับอยากจะเชิญชวนให้ทุกท่าน นะครับได้มาร่วมกันทำบุญนะครับได้บุญแล้วก็จะได้ชื่นชมนะครับกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นภายในวัดพระธาตุช่อแฮแห่งนี้นะครับแต่จะมีอย่างพ้อง ก็วันที่สิบแปดถึงวันที่หกทุกท่านมาเที่ยวชมได้นะครับฝากพี่น้องสื่อมวลชนทุกสำนักช่วยประชาสัมพันธ์กันนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่นะ
ตอนนี้ได้ ทำหนังสือเชิญชวนนะครับคือทุกส่วนราชการเนี่ยได้ประดับตุงแสงสุขในสำนักงานของแต่ละส่วนราชการนะครับเพื่อให้สอดคล้องนะครับว่า เมืองแป้แห่ตุงหลวงเรามีสัญลักษณ์ของตุงนะครับเมือง จังหวัดลำพูนเนี่ยเปิ้ลมีโกมนะครับจังหวัดแพร่มีตุง นะครับเมืองแป้แห่ตุงหลวงนะครับแต่ถ้าจะมาชมเมืองแป้แห่ระเบิดนะครับคือไปวัดศรีดอนคำอำเภอลองมีทั้งประวัตินะครับมีทั้ง ระเบิดที่ทุกคนสงสัยแม้กระทั่งตัวผมเองในอดีตก็สงสัยว่าแห่ระเบิดคืออะไรนะครับแต่ถ้าจะดูตุงหลวงขอมาที่วัดช่อแฮและก็ในเขตอำเภอเมืองในเวลาใกล้นี้นะครับอันนี้ประชาสัมพันธ์เรื่องเดียวสองปีเลยนะครับขอบคุณมากครับ
นะครับ
บุตรบองเดี๋ยวก่อนนะ
ช่องลักษณ์รองเจ้าคณะจังหวัดแพร่เจ้าอาวาสวัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวง ขอกราบนิมนต์ท่านด้านบนเวทีนะครับพร้อมกันนี้นะครับขอกราบเรียนเชิญท่านชุติเดชมีจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ ท่านกรวรรณ สุมมาศวัฒนธรรมจังหวัดแพร่ท่านเสรีทรงศักดิ์รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ท่านอนันต์สีแดงผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานแพร่ขอกราบนมัสการและเชิญทุกท่านขึ้นบนเวทีขอกราบนิมนต์และเรียนเชิญครับ ซึ่งตอนนี้นะครับท่านก็ได้มอบของที่ระลึกนะฮะในวันแถลงข่าวในทุกๆปีเราจะมีของที่ระลึกนะฮะซึ่งถือว่าหลายๆท่านก็น่าจะมีโอกาสที่จะได้แพร่เจ้าอาวาสวัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวง ท่านชุติเดชมีจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ท่านกรวรรณ สุมมาศวัฒนธรรมจังหวัดแพร่ท่านเสรีทรงศักดิ์รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่และท่านอนันต์สีแดงผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานแพร่นะครับที่ทั้งห้าท่านจะมาได้มาพูดถึงรายละเอียดต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการจัดงานนะครับสำหรับผู้ที่จะได้มาพูดในวันนี้นะครับสำหรับผมในวันนี้ครับรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการโดยการแถลงข่าวในวันนี้นะครับจะเป็นในลักษณะถามตอบซึ่งกระผมจะเป็นผู้ให้ประเด็นคำถามในการแถลงข่าวสำหรับผู้แถลงบนเวทีและก็ในช่วงท้ายจะเปิดให้เปิดโอกาสให้สื่อมวลชนนะครับได้สอบถามพอสังเขปนะเชิญท่านชุติเดชมีจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ได้กล่าวเปิดงานแถลงข่าวและงานประเพณีไหว้พระธาตุช่อแฮพระอารามหลวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรียนเชิญท่านได้เลยนะครับ
กราบนมัสการท่านนะครับเจ้าวาดวัดพระธาตุช่อแฮ สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนนะครับและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักอย่างสูง วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่จะรวมพล คนเพื่อการประชาสัมพันธ์ในเรื่องกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของจังหวัดแพร่ นะครับ งานประเพณีไหว้พระธาตุติดคำเมืองนะเมืองแพร่แห่ตุงหลวงแต่ว่าเมืองแป้แห่ตุงหลวงนะครับต้อง ต้องทราบก่อนว่าเมืองแพร่ในอดีตที่ผ่านมา เราเป็นเมืองเก่าเมืองแก่ของย่าน นะครับของย่านเมืองไม่ว่าเมืองน่านเชียงใหม่ลำพูนลำปางเนี่ยจังหวัดแพร่มีประวัตินะครับ มาได้รู้จักเมืองแพร่ นะครับมากกว่าคำว่าเมืองแป้แห่ระเบิดในอดีตที่ผ่านมานะครับสิ่งนี้แหละนะครับเป็นจุดเริ่มต้นโดยเฉพาะองค์พระธาตุช่อแฮ เป็นจุดศูนย์รวมของ ผมเชื่อว่าพุทธศาสนิกชนคนไทย นะครับ เพราะฉะนั้นการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ ทางภาครัฐเองนะครับทางจังหวัด
พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระโกศัยเจติยาลักษณ์รองเจ้าคณะจังหวัดแพร่เจ้าอาวาสวัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวงได้กล่าวถึงความเป็นมาของประเพณีการกราบไหว้พระธาตุช่อแฮหรือว่ารายละเอียดอื่นๆที่อยากจะให้พวกเราได้รับทราบขอกราบนิมนต์ครับ
รัตนตรัย คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เดชะบารมีความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระบรมธาตุช่อแฮ พระเจ้าช่อแฮพุทธเจดีย์โกไสย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในวัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวงหลวงแพร่นี้ ด้วยความเคารพนอบน้อมบูชาอย่างสูงยิ่ง ขอเจริญพรท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ท่านชุติเดชมีจันทร์พร้อมกับท่านหัวหน้าส่วนราชการ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะซึ่งงานประเพณีไหว้พระธาตุช่อแฮเมืองแพร่แห่ตุงหลวงเป็นการจัดงาน ตามวันเวลาเรียกกันว่าจันทรคติ นะจันทรคติในระหว่างวันขึ้นเก้าค่ำถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสี่ใต้เดือนหกเหนือทุกปี นะในเรื่องตำนานนะพระธาตุช่อแฮ นะที่เราถือกันว่า นะตามคติตามตำนานนะตาม บันทึกหลักฐาน นะคัมภีร์ตำนานพระธาตุช่อแฮบ้าง นะเรื่องพูดกันปากต่อปากและการปฏิบัติเป็นวิถีชีวิตบ้างนะว่าเราเชื่อว่าพระพุทธเจ้าเสด็จมา